สวัสดีจ้า มื้อนี้ วันนี้ nangnaree กับมิสเตอร์ฮอสเซียมากินกาแฟที่ ชีวิตธรรมดา ร้านกาแฟชีวิตธรรมดานี่จะอยู่ ทางเข้าเดียวกับ วัดลองเสื้อเต็นท์ คนเยอะ เคยมาหลายครั้งแล้วบางครั้งก็กลับซะ คนเยอะเกิน ที่จอดรถแทบบ่มีเลย วันนี้มาดูดิว่าจะมี คนเยอะป่ะ
เปิดหรือเปล่า
เปิดแล้ว มื้อนั้นมาก็ปิดอีก อ้าว นี่
คนบอกรถ ถ้าเต็มถ้าซ้ายมือไม่มีที่จอดก็
เปิดแล้วนี่
ไม่กินนะ
นี่รถ เขาให้จอดตรงนี้ป่ะ
ให้จอดซ้ายมือเพราะรถว่างแล้ว
อ๋อ รถว่าง
แสดงว่าคนไม่เยอะวันนี้ ตึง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 
ตอนนั้นเรามากันก็คนไม่เยอะนะ
นี่ก็น้อยแล้วเนี่ย
เออ น้อยละ มัน
นี่ที่จอดรถนี่ก็น้อยแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีที่จอดรถนี่ก็น้อยมาก
นี่เนาะ นี่ไง ชีวิตธรรมดา เออพ่อลงข้างล่างได้เลย ชีวิตธรรมดา สุมาเตะอย่ายุบ เคยกินกาแฟหนึ่ง อร่อยดี
จากตรงนี้
พ่อนั่งตรงไหนดีจ๊ะ
นั่งข้างในนี้ไหมสบายสบายนี่
ข้างนอกดีกว่า คลิปสวย
ร้านมีสองตึกนะครับเดินดูก่อนก็ได้
อ๋อ มีสองตึก
ที่กิน ที่กินเบคอนให้อยู่กินเส้น
จะมาบังเขา
ข้างในไม่เลย
ไม่เอาเขาจะนั่งข้างนอก ข้างล่างก็ได้ ถ่ายคลิปสวยดี
ข้างล่างข้างล่างมุมนั้น
นี่โต๊ะนี้ไหม23นี่ไหม
ไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อน ขยับมา
ตึกนี้มีสองชั้นนะครับ
นี่
ตึกนั้นก็มีอีก
อ๋อ ตึกไหน ข้างบนก็มีเหรอ
ตึก ตึกนั้นไม่เคยไป ลองดูไหมเล่น
ข้างบนว่างไหม เต็ม
อ๋อ เต็ม
ๆลอง
นี่แหละพ่อได้แต่ตรงเนี้ย
ซ้ายมือ
อันนี้เหลือตรงระเบียงนะคะ
ร้อน
นี่ตรงนี้ อะไรนะ ตรงนี้ร้อนเหรอ
ร้อนไปนิดนึง คุณไปกินกลางน้ำ
เฮ้ย ขยับขยับหน่อย เนี่ยพ่อขยับขยับนิดนึง ได้อยู่
อืม
ได้อยู่เพื่อความสวยงาม
จ้ะ
ไม่เดินดูข้างในเลย
นี่เดิน
ออกไปก็เดิน อ๋อ โต๊ะนั่งทางนู้นก็มี
มีสมอเรือด้วยนะ
ไหนสมอเรือ
นี่ไงตรงหัวสะพาน
อ๋อ ขายทั้งอาหารและเครื่องดื่ม สไตล์อะไรเพราะอังกฤษเหรอ
น่าจะประมาณนั้นมั้ง
ยุโรปเหรอหรือว่าอังกฤษ
ไม่รู้ ไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้เลย ถามค่อยตอบยากอะ สไตล์ไทยของค่อย
สไตล์อังกฤษมั้งไง ก็คือ วันนี้เราไม่ได้สั่งอาหารนะคะ เพราะว่า กินส้มตำไก่ย่างมาแล้ว แล้วอยากกินอะไรเย็นๆ ชิลๆ ดูน้ำดื่มเขาสิคะ สวย ใส่ใบอะไรพอใส่ส้ม ใส่ดอกกุหลาบ แล้วก็ ก้านกำ สาระแหน่ สาระแหน่ มะนาว มันจะออกเปรี้ยวไหมพ่อ
ให้หยิบเลย
เออน่ะ
ถ้าเราได้อะเอาไมค์มาด้วย
หอม หอมส้ม
ถ้าจะเอาใบนี้ไปด้วยเอ้ยไม่เอาไมโครโฟนตัวใหม่อ่ะ
ดูนะ
ได้
หอม เรา พอดีไม่สะดวกเดินถ่ายไปในร้านนะคะ เพราะว่า ลูกค้าเขาเยอะมากเลย โต๊ะเต็มหมดเลย มี2โซน โซน ข้างบนทางนู้นก็เต็ม โซนข้างล่างก็เต็ม ถ้าเรามาช้านิดนึงเราคงเต็มเราคงไม่ได้กินอีกแล้วนะ
แว่นตาใส่ไหม
มาใส่ละ เลื่อมตา ลืมมาเป็นกันแดดเนี่ย <laughs> เมื่อกี้สั่งกาแฟสูตรชีวิตธรรมดาอะไรประมาณนี้ ที่เราเคยไปลอกเลียนแบบที่บ้านพักหนึ่ง เอากาแฟดำ มาอัดเป็นน้ำแข็ง แล้วก็ใส่นมลงไปค่อยๆจิบ เฮ้ยวันหลังค่อยทำให้เจ้ากินอีกนะ
ดีจ้ะ
ลืมไปเลยนะ แล้ว nangnaree ก็สั่งชานม แต่ข้าวผัดอันนี้อร่อยนะ ข้าวผัดสับปะรดน่ะ คนเยอะมากเลย เดี๋ยวตอนออกไปถ้าเกิดคนน้อยๆจะ แวบๆถ่ายบรรยากาศในร้านแป๊บนึง ร้านเขา ทำสไตล์อะไรพ่อ อังกฤษหรือว่ายุโรปหรือฝรั่งเศส อย่างนี้เขาเรียกสไตล์อะไร
สไตล์ไทย
เวอร์ คิดเองนะ คิดเอง เขาเคยบอกแล้วแต่เราลืม คิดว่าน่าจะเป็นสไตล์ อังกฤษ เพราะส่วนมากเห็นสีขาวๆนะ ชอบน้ำอย่างนี้จังเลย หอมดี
อร่อยนะ
หอม หอมส้มอ่ะ เขาเรียกส้มเช้งใช่ไหม ส้มอะไรผู้ใหญ่ ข้าง อันนี้ก็จะติดน้ำติดแม่น้ำ ถ้าแดดไม่ร้อนนี่ชิลดีอยากมาตอนเช้าๆอ่ะเขาเปิดกี่โมงตอนที่แบบ หมอกกำลังเต็มอย่างเงี้ยนะ
อืม มาดิพรุ่งนี้เช้าเปิด
โอ้ย กว่าจะส่งมาเก็บไปโรงเรียนก็
หก แปด
8-9 โมงแล้ว
ก็มา8 โมงมากินข้าวเช้าที่นี่อะไรเงี้ย
มันหยุดเถอะมันหยุดเสาร์อาทิตย์พาเด็กมาเช้าๆน้องแก้มอิจฉาเขาจะตายเขาเคยโพสต์เฟซบุ๊กที่นี่ลงไปไงอาหารอะไรข้าวผัดสับปะรด
เออก็ได้จ้ะ เด็ก เด็กไม่เคยมาที่นี่
ไม่เคยมา สปาเกตตี้อะไรเนี่ยสปาเกตตี้ไส้อั่วใช่ไหมที่เราเคย
ไปไม่ใช่ไส้อั่วที่อยู่นู่น
มา นี่ไงชานมมาแล้ว
ชาเย็นโบราณนะ
เจ้า ชาเย็นโบราณ มาแล้วค่ะชาเย็นโบราณ โบราณจริง
เสียดายที่เราน่าจะเอาไมโครโฟนเข้ามานะ
อืม
หูฟังก็ได้ หูฟัง small talk อ่ะชัดไม่ต้องตะเบงเลยพูดเบาๆเอง ดูดีกว่าเนาะ
จ้ะ
เขาหน้าติดตัวไว้เลยดีกว่าติดรถ
ติดรถไปเลย โหชาเย็นโบราณแก้วละเท่าไหร่95 บาท อืมอร่อยนะชาเย็นนะ <laughs> กับข้าวจังกับเรื่องจมูกเฉยเลย อืม อยากลดความอ้วนแต่กินแต่ของหวานๆเย็นๆมันๆอร่อยนะชาเย็นนี่
Trio ครับ
นี่ ฮะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่แบบที่คิดไว้
โอเคน่าจะไม่เป็นไรชิมได้
ที่จะเป็นก้อนๆอะเขาเรียกอะไรคะ
น้ำแข็ง
อ๋อลูกค้า
สั่งผิดมั้งไม่เป็นไร
กาแฟเย็นสูตรชีวิตธรรมดาใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ กิน
ลูกค้าจะเปลี่ยนไหมครับหรือว่ายังไง
เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้เหรอ
เดี๋ยว
ใครสั่งผิดเราสั่งผิดหรือเขาทำผิด
ไม่ต้องเปลี่ยน เราสั่งผิด
เหรอ
ลูกค้าสั่ง Trio ไปใช่ไหมครับอ๋อ
ครับครับใช่ครับโอเคไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เอาอีกแก้วไหม
เดี๋ยวก่อนคิดนี้ด้วย
ไม่เอานะ
นี่ก็อร่อยดีอยากกินอยู่มีฟองนมมีอะไรด้วย
อืม อืม เราสั่งผิดเองค่ะ
อ๋อเขาเรียกว่ากาแฟเย็นสูตรชีวิตธรรมดา
เออก็ค่อยบอกเจ้าแล้วไงกาแฟ
ไม่เราดูชี้รูปคิดว่าใช่ไงดูในรูป
สูตรชีวิตทำไม อ๋ออืมอืม
เราดูรูปปุ๊บเอ้ยอย่างนี้ ชิม
อร่อยไหม
อร่อยดีนะ อร่อยดี
อืม แต่กาแฟที่นี่นะมากินหลายครั้งถือว่าอร่อยพอนะ ชาเย็นเนี่ยอร่อย อืม มันจะหลุดมันใหญ่ไป ร้านนี้ร้านเขาดังนะคะเนาะพ่อเนาะ ร้านดังนะ ถ้าเกิดว่า ใครผ่านมาวัดร่องเสือเต้นลองแวะดู พูดถึงร่องเสือเต้นแล้วคิดถึงอะไรวะ ในท้ายว่าค่อยคิดถึงอะไร
ไอติมมะพร้าว
ใช่แล้วจ้ะคิดถึงไอติมมะพร้าวที่ใส่ดอกอัญชันมันร้านนั่นน่ะ จะกินดีไหมเนาะ
อืม
เมื่อเช้าวิ่งตั้ง4 รอบเนี่ย
ไม่กินดีกว่า อ้วน
โอ้ยเมื่อเช้าวิ่งตั้ง4 รอบ
สี่รอบรอบละ300 เมตรคำนวณไป 4 3 12
เจ้าหลอกค่อยชัดๆหาว่า700เขาก็ หลอกตัวเองมาตลอด ถ้าค่อยรู้ว่ารอบน้อยเขาก็วิ่งเยอะโอ้ยชิดหัว
ก็สรุปว่ารอบละ300 เมตร300 เมตรก็สี่รอบพันหนึ่งกิโล1
ตายแล้วชิดหัว
กิโล <laughs> ก็วิ่งกิโลเดียว
คุยเยอะวิ่งวันละ5 โล6 โลโอ้ยตายเลย
จะเป็นมินิมาราธอนแล้ว5 กิโลเนี่ย
ไม่ตายเลยชิดหัว
ตลก
ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยนะ
อร่อย
น้ำหนักขึ้นตั้ง2 กิโลเลยค่ะเนี่ย เห็นไหมนี่ก็ เย็นชื่นใจน่ากินว่ะ
สิ้นเดือนนี้ต้อง เดินทางไป เวียดนามใต้นะครับ ก็นาลีก็จะอยู่กับเด็กๆที่บ้าน ก็
กี่วันคะ2 อาทิตย์
ไป26กลับที่2เนี่ยก็
เก็บบูมต้องร้องไห้หาพ่อแน่เลยเมื่อเช้าตื่นมาบอกว่าไงไหม
ว่าไง
เมื่อเก็บตื่นไม่ทันลุก ลงไปพร้อมคุณพ่อเลย
<laughs>
เก็บตื่นมาก็ไม่ทัน ลงไปข้างล่างพร้อมคุณพ่อเลยว่าท่าน
ทำได้ไงเขาตื่นตั้ง เช้าตื่นกี่โมง
ก็นั่นแหละไม่รู้มันคิดอะไรมันพูดนี้ออกมา
ตี 4นอนเร็วตื่นเช้าอะ
ไปเวียดนามใต้ไปเมืองอะไรมั่งเนาะ
เกินเธออะไรเงี้ยตั้งแต่
เป็นที่
ลงโฮจิมินห์นอนโฮจิมินห์2 คืนแล้วก็ลงใต้ยังไม่รู้จะไปไหนเลย เบื่อเวียดนามชอบโกงเยอะ คงหาวิธีแบบไหนที่ไม่โดนโกงก่อน แต่ก็ธรรมดา มันก็แค่โกงอะ ใน100 200
ไม่เป็นไร เราต้องเตรียมใจไปก่อน
เดี๋ยวครั้งหน้าผมซื้อไมโครโฟนไปแล้วครับแล้วก็ นาลีจะใช้ไมค์ ก็น่าที่จะดีกว่านี้เสียงเสียงก็จะดีกว่านี้รอครับรอส่งมาจากจีนนะ โอเคครับ
ถ้าเกิดว่า ป้าวอนไม่ติดทำถั่วแขกนะ nangnaree จะเอาป้าวอนมาอยู่ด้วยค่ะ ช่วงที่มิสเตอร์ฮอสเซียไม่อยู่อ่ะเมื่อก่อนเขาไม่อยู่เป็นเดือนเลยนะ ก็จะเอาลูกสาวป้าวอนน้องบุ๋มนะคะมาอยู่เป็นเพื่อนด้วย ตอนนี้น้องบุ๋มก็ เรียนใกล้จบแล้ว เรียนไอ้การอยู่ในช่วงฝึกงาน แล้วป้าวอนก็เก็บถั่วถั่วกำลังเยอะจัดเลยตอนนี้ไม่มีเวลาไปไหนเลย nangnaree เลยก็ต้อง
อันนี้มัน ไม่แข็งอะ
ดำรงชีวิต
อยู่ให้ได้
กับเด็กๆไม่หนักใจนะคะหนักใจตอน บางทีเก็บภูมิตื่นสายจะปลุกตื่นก็สงสาร พี่ๆก็รีบไปโรงเรียนค่ะเก็บภูมิเข้าไปโรงเรียนสายได้แต่พี่ๆไปสายไม่ได้
น่ากินครับ เช็คครับเช็ค เช็ค
โอ้ยอิ่ม เมื่อกี้กินส้มตำไก่ย่างมาแล้ว จัดเต็มเลยส้มตำไก่ย่างกินทุกวัน ร้านนั้นไก่อบโอ่งนะร้านเดิม ถ้าไปเชียงของก็ไปกินของเจ๊จัน อร่อย คิดถึงเจ๊จันอยู่นี่นะ ไปกินยำเนาะเจ๊จันร้านนี้ไม่มียำค่ะ แต่ว่าตำหมูยอแบบตำไทยก็เหมือนยำนะ นี่คนกำลังเริ่มทยอยมาเยอะมากค่ะ ไม่มีโต๊ะนั่งกันทีเดียว
ให้เราไปจ่ายยืมจ่ายข้างหน้าก่อนนะ
เจาะ เดินไปจ่ายที่โต๊ะ เออ ถ้าเราไม่สะดวกเดินถ่ายข้างในใช่ไหมคะเราก็เดี๋ยวnangnareeจะพาไปเข้าห้องน้ำ
ถ่ายห้องน้ำ
ห้องน้ำก็น่ารัก
จริงเหรอ
จริงห้องน้ำน่ารักอยู่
แล้วก็ไปไงค่อยรออยู่นี่
จะไปหรือยัง
ถ้าหมดกันเลยแป๊บนึงไป ถ้าคน
ไปห้องน้ำแล้วก็ลวดออกไปทีเดียวนะ
เราเอาหมายเลขตัวประกาศตังค์ไว้ไง บอกเขาอย่างโต๊ะ23นะ
เดี๋ยวชมบรรยากาศข้างนอกสักนิดนึงนะคะ ดูอะไรจ้าพ่อ
ดูรถ
สนใจจักรยานเหรอ
ไม่ในพม่ามันยังใช้รถอย่างนี้อยู่ไง
อ๋อ
ในที่ย่างกุ้งก็มี
เออ
มันดาเลย์มีก็
อ๋อ
หลายเมืองใช้อย่างนี้อยู่ก็เลยคิดว่าสมัยก่อนนี่ก็ใช้อย่างนี้กันแต่ว่าของเชียงใหม่ไม่ค่อยได้เห็น
เหรอ
แล้วก็เชียงใหม่เชียงรายที่
อืม
อะไร เจ้าอะไรที่เขาไปเรียนที่มาละแมงอะไรอะที่มีพระสุกเกษมอะไรนะก็นึกภาพว่าสมัยก่อนคงจะติดต่อกันแหละ
อืม อืม
เพราะว่าทางเชียงใหม่เชียงรายออกทะเลทาง
พม่า
มาละแมงทางมาละแมงไม่ได้ไปอ่าวไทย
อืม เอาไทยไกลเกินนะ
เห็นเขาวาดอยู่
จ้ะ
ก็ที่นี่ก็เคยน่าจะมีอยู่ก็เลยเอามาโชว์ แล้วไอ้ตัวประกับที่ทำจากไม้เนี่ย นี่ก็ไม้
อืม
โครงไม้แล้วยึดได้เลย
น่าจะของเดิมจริงๆเลยเนาะ
ล้อ เหมือนเดิม ของที่ค่อยไปที่พม่าทางฝั่งของ ยะไข่อ่ะ ยังใช้อยู่แล้วแต่ว่าคันเล็กแบบนั่งไม่ได้เลยนะ
อือฮึ
คือคนเขาจะตัวเล็กเรานั่งก้นไม่พออะ
อือฮึ
นั่งได้ครึ่งก้นอะ
<laughs> รถไม่เหาะรถอะไรมินิ
อืม วันนี้
โอเคจ้ะ แล้วก็ จะกลับแล้วเนาะ จบการมากิน กาแฟแต่เพียงเท่านี้ไปไหนต่อ
ขอบคุณ ก็ยังไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรก็ขับรถเล่นเรื่อยๆไป
ขับรถเล่นวนๆไหมเนาะ
ครับ
เดี๋ยวก็ได้เวลา ที่จริงอยากไปนวดนะพ่อเนาะ แต่อิ่มนะ
ไปพักเข้าพักกัน
จ้ะ
ช่วงนี้รุ่นอยู่
โอเคจ้ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย พ่อบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายสวัสดีครับ